สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมยินดีต้อนรับสำหรับเพื่อนช่างแล้วก็ สำหรับท่านที่อยากจะรู้เกี่ยวกับ ข้อมูลนะครับเครื่องซักผ้า LG นะครับ13 กิโลนะครับ รุ่นนี้นะครับหน้าตา นะครับ Inverter Direct Drive นะครับ13 กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับทดสอบนะครับ ขึ้นรหัสนะครับโค้ดแต่ละอย่างอะไรจะเสียนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเช็คนะครับว่าส่วนไหนเสียนะครับส่วนไหนที่มัน ผิดปกติไปแล้ว หน้าจอมันจะขึ้นโชว์แบบไหนนะครับขึ้นโค้ดแบบใดนะครับเดี๋ยวผมจะ เช็คถอดให้ดูทีละส่วนนะครับว่ามันจะขึ้นรหัสอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องก่อนนะครับ เปิดเครื่องครั้งแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูถังนะครับ ตอนนี้ผมก็สตาร์ทนะครับ ดูมอเตอร์จะขยับยึกยักยึกยักนะครับพอสตาร์ทนะครับ นี่คือเครื่องปกตินะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดฝานะครับ มันจะหยุดนะครับ เปิดฝาขึ้นนะครับ รหัสจะขึ้น DE นะครับ DE นะครับเปิดฝานะครับ แม่เหล็กตรงนี้รีดสวิตช์เสียขึ้น DE นะครับ แล้วก็ ตรงฝานะครับถ้าไม่มีเหล็กตรงนี้ จะขึ้น DE นะครับโค้ด อันที่1นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดฝานะครับ อาการนี้ก็คือปกตินะครับ ยังไม่รวมไม่ถึงอาการตัวเสียที่จะเกิดขึ้น หลังจากนั้นไปนะครับ เดี๋ยวนะครับมันจะหยุดนะครับตอนนี้ระบบก็ จะตรวจสอบนะครับ อุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น solenoid นะครับมอเตอร์ เซนเซอร์ข้างล่างนะครับแล้วก็วาล์วต่างๆนะครับมอเตอร์คลัตช์มอเตอร์ เดนน้ำทิ้งนะครับ ก็จะขึ้นเวลาซักขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำนะครับลืมเปิดน้ำเข้าครับ อาจจะนานนะครับคลิปนี้หากมีไม้มือไปบังกล้องต้องขออภัยด้วยนะครับ ได้ยินเสียงน้ำเข้าไหมครับ นี่นะครับ ไม่มีมือถ่ายนะครับแสงอาจจะ สว่างมากเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ นี่คือ flusher นะครับในส่วนของ เช็คระดับน้ำนะครับผมจะลองถอด มอเตอร์เดินน้ำเข้านะครับ solenoid นะครับว่ามันจะเกิดอาการอะไรขึ้นนะครับ ถอดออกให้หมดเลยนะครับตอนนี้ นะครับ เงียบนะครับ น้ำไม่ไหลนะครับเพราะว่าไม่มีไฟจ่ายมาที่มอเตอร์ solenoid นะครับ ดูหน้าจอมันจะขึ้นแบบไหนนะครับ เนี่ยครับ IC Micro Computer CPU มันจะเช็คแบบไหนนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจะบอกเราไหมว่ามันจะขึ้นรหัสอะไรนะครับ ไม่ตรวจสอบให้ดูให้รู้นะครับอาการนี้นะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปใหม่ ตอนนี้ก็ได้เสียบเข้าไปเหมือนเดิมยังไม่ขึ้นโค้ดอะไรขึ้นมานะครับเมื่อกี้ถอดตัวนี้น้อยออก ต่อไปผมจะถอดในส่วน pressure ของระดับน้ำนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเครื่องก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถอด flusher ออกนะครับ มันจะขึ้นอาการแบบไหนนะครับหน้าจอดูกันใหม่นะครับ Start นะครับ นี่นะครับ solenoid ระดับน้ำเช็คระดับน้ำนะครับ เสียสายขาดหนูกัดหรืออะไรก็แล้วแต่จะขึ้น PE นะครับ PE นะครับโซลินอยด์มีปัญหาตัวที่ตรวจสอบระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำ ที่แรงดันน้ำในถังนะครับ ก็คือตัวนี้มีปัญหานะครับ นี่นะครับถ้าหนูกัดสายนะครับขึ้นคราบขึ้นสนิมตัวนี้เลยนะครับ นี่สายมันผมถอดออกตรงนี้แล้วนะครับผมจะ stop ก่อน เดี๋ยวเสียบเข้าไปนะครับมันได้ขึ้นเหมือนเดิมไหมนะครับ มาสตาร์ทใหม่นะครับอาจจะลายตาหน่อยนะครับ ผมก็จะ ค้างเลยนะครับ ไม่ไปไหนเลยนะครับทีนี้ก็ต้องปิดเครื่องแล้วครับ นะครับ PE นะครับ Pressure ที่ ตรวจสอบแรงดันน้ำในถังมีปัญหานะครับจะขึ้นตัวนี้นะครับ PE นะครับ ช่วยกันจำนะครับ เปิดใหม่นะครับ Start เหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นใหม่นะครับ ถังก็จะทำการหมุนยึกยักยึกยักนะครับ แล้วก็จะหมุนนะครับ เหมือนเดิมนะครับตามขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวผมขอหยุด แล้วผมจะไปถอดในส่วนของมอเตอร์คลัตช์นะครับว่าอาการมันจะเกิดขึ้นแบบไหน ให้ดูมอเตอร์คลัตช์ก่อนนะครับ เห็นมอเตอร์คลัตช์ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ชัดผมต้องขออภัยนะครับ ก็คือที่มีเดือยนะครับที่ไปดึงชุดเฟืองนะครับ นั่นคือมอเตอร์คลัตช์นะครับ จะพึ่งลายตานะครับ ตอนนี้มาด้านหลังนะครับผมก็จะถอดสายมอเตอร์คลัตช์นั่นแหละออกนะครับ เห็นไหมครับ ผมไม่เห็นนะครับเพราะว่าเครื่องซักผ้ามันอยู่ต่ำนะครับเดี๋ยวผมจะถอดสายมันออกนะครับ ตอนนี้ก็ได้ถอดออกแล้วนะครับ สายมอเตอร์คลัตช์นะครับที่ดึงชุดเกียร์นะครับ เห็นไหมครับ เราไปเปิดหน้าเครื่องดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทนะครับ ถอดสายของมอเตอร์คลัตช์ออกเลยนะครับ ดูนะครับ คือ ตอนนี้อาจจะ ไม่เป็นอะไรนะครับเพราะมันผ่านการทำงานในชุดนั้นไปแล้วในความคิดของผมนะครับสันนิษฐานว่าอย่างนั้นเพราะว่าตอนนี้เครื่องซักผ้ามันทำงาน ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ หยุดก่อนนะครับ ปิดก่อนนะครับแล้วเปิดใหม่นะครับว่า ถ้ามอเตอร์คาร์ดมันเสียหรือว่าสายมันขาดมันจะขึ้นรหัสอะไรนะครับ เปิดใหม่นะครับ เหมือนเดิมนะครับสตาร์ทนะครับ มอเตอร์ก็ยึกยักยึกยักนะครับมอเตอร์นะครับตอนนี้ มันจะขึ้นรหัสอะไรนะครับ AE นะครับ มอเตอร์คลัตช์มีปัญหานะครับเสียนะครับสายขาดหนูกัด AE นะครับ เนี่ยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นมอเตอร์เดนน้ำนะครับ นี่แหละครับอยู่ข้างหลังนี่แหละ เนี่ยครับหน้าตาก็จะคล้ายๆกับมอเตอร์คลัตช์นั่นแหละครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่ามันอยู่ต่ำนะครับผมก็อยู่ต่ำนะครับเครื่องซักผ้าไม่ได้อยู่สูงนะครับ เห็นไหมครับสายก็จะมีอยู่3เส้นนะครับสีดำขาวน้ำเงินนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมก็จะถอดสายมอเตอร์คลัตช์ที่ดึง เปิดปิดนะครับไม่ใช่นะครับโทษนะครับมอเตอร์เดินน้ำนะครับออกนะครับ เอาละครับตอนนี้ได้ถอดมอเตอร์เดินน้ำมอเตอร์ ที่อยู่ด้านหลังเครื่อง ปิดเปิดน้ำออกแล้วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับว่ามันจะขึ้นรหัสอะไรนะครับโค้ดอะไรนะครับ สตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อผมมีคลิป ที่ซ่อมเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมจะได้มานำเสนอมาแชร์มาแบ่งปันความรู้กันนะครับ ผิดถูกยังไงต้องกราบขออภัยนะครับทุกท่านหากเกิดว่าทุกท่านที่ดูแล้วก็อย่าว่ากันเลยนะครับ ก็ขอคำคอมเมนต์นะครับที่ดีๆนะครับ ผมจะได้นำเสนอกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ หน้าจอยังไม่ โชว์รหัสใดๆขึ้นมานะครับมอเตอร์ข้างหน้ายังหมุนอยู่นะครับ เนี่ยครับ นะครับ เปิดน้ำเข้าได้ปกตินะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปนี้ผมจะเช็คว่า มันจะขึ้นรหัสอะไรนะครับ ถอดมอเตอร์เดินน้ำออกนะครับปิดก่อนนะครับ แล้วผมก็จะเปิดใหม่นะครับเปิดใหม่นะครับแล้วก็เลือกไปที่ปั่นหมาดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สตาร์ทนะครับ ดูนะครับ เพราะว่าก่อนที่มันจะปั่นหมาด มอเตอร์เดินน้ำนั้น ต้องทำงานนะครับ ถ้ามันไม่ทำงานหรือมันเสียนะครับช่วงเวลาซักมอเตอร์เดินน้ำมันต้องทำงานนะครับช่วงที่เปิดน้ำทิ้ง นะครับระบายน้ำออกนะครับ ดูนะครับมันจะขึ้นรหัสอะไรนะครับ มอเตอร์ยังหมุนอยู่นะครับ เวลาก็ขึ้นอยู่นะครับ ซึ่งอาการเสียบางอย่างมันก็มีหลายอย่างนะครับเครื่องซักผ้าเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วแต่ว่ามันจะเสียในส่วนไหนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการตรวจเช็คซ่อมนะครับเครื่องซักผ้าอัตโนมัติ lg inverter นะครับ โอ้ ยังไม่ขึ้นรหัสอะไรเลยนะครับส่วนนี้ ไม่เป็นไรครับ ลองใหม่นะครับปิดก่อน เราเปิดใหม่ไม่ได้ขึ้นรหัสอะไรนะครับ สตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ ต้องขออภัยนะครับคลิปนี้ยาวนานไปหน่อยนะครับวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้คือ ทดสอบจากเครื่องจริงนะครับ บางช่วงบางตอนอาจจะมีการตัดต่อนะครับแล้วก็ภาพ สายไปสายมาดูไม่ชัดเจนต้องขออภัยไว้นะครับ ก็ยังเปิดน้ำเข้าได้ปกตินะครับ <laughs> ยังซักอยู่เหมือนเดิม มันไม่รู้หรือไงครับว่าผมถอดมอเตอร์เดินน้ำออกแล้วไอ้ CPU เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เวลาเสียมันเอาเรื่องนะครับ แผง control หน้าเครื่องเนี่ย แพงน่าดูนะครับ มันจะมี2แผงนะครับแผงหน้ากับแผงหลังนะครับแผง control กับแผง power นะครับ แต่ละแผงหลักพันขึ้นนะครับ ยังเปิดน้ำเข้าได้เฉยเลยครับเนี่ยเห็นไหม คือมันอาจจะตรวจสอบเวลาที่มันจะ เปิดน้ำทิ้งนะครับไม่เป็นไรผมหยุดมันก่อน เดี๋ยวผมจะเริ่ม ใหม่นะครับ เปิดให้มันปั่นหมาดดูสินะครับ กึกกักกึกกักนะครับมอเตอร์ก็ยัง หมุนกึกกักกึกกักอยู่นะครับ ยังไม่ขึ้นรหัสอะไรขึ้นมานะครับตอนนี้ ก็ยังหมุนนะครับมอเตอร์ยังหมุนนะครับ ไม่บอกอะไรให้รับรู้รับ ข้อมูลเลยเนาะ เดี๋ยวมันจะนานนะครับเดี๋ยวไป ทดสอบส่วนอื่นอีกนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปที่เดิมนะครับมอเตอร์เดินน้ำนะครับ ต่อไปนะครับหลังจากมอเตอร์เดินน้ำนะครับถอดออกแล้วมันยัง ไม่ขึ้นรหัสอะไรขึ้นมาไม่เป็นไรนะครับ มาที่ ชุด แม่เหล็กนะครับที่เช็คในส่วนของมอเตอร์นะครับตัวนี้นะครับ เขาเรียกอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะถอดมันออกนะครับเนี่ยยังไม่ใช่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์อินเวอร์เตอร์คือตัวนี้นะครับ เนี่ยครับอันนี้คือชุดตรวจสอบ แม่เหล็กของชุดมอเตอร์อินเวอร์เตอร์นะครับเส้นนี้นะครับ ดูหน้าเครื่องมันจะขึ้นแบบไหนนะครับ แล้วนะครับเปิดเครื่องแล้วนะ สตาร์ทนะครับ ดูนะครับมอเตอร์จึกยักยึกยักนะครับ ดูนะครับ จะขึ้นแบบไหนนะครับดึงชุดตรวจสอบ แม่เหล็กที่อยู่ในชุดมอเตอร์อินเวอร์เตอร์ออกนะครับมันจะเป็นแบบไหนนะครับ จะขึ้นรหัสอะไรขึ้นมานะครับ กระพริบนะครับตอนนี้ LE นะครับชุดแม่เหล็กเสียมีปัญหานะครับหนูกัดสายนะครับชุดนู้นแหละครับ LE นะครับ มันจะเป็นแผงแม่เหล็กอยู่ข้างในนะครับเป็นแถบแม่เหล็กที่ตรวจสอบในส่วนของ มอเตอร์ชุดของอินเวอร์เตอร์อยู่นะครับ LE นะครับรหัสนะครับช่วยกันจำไว้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของมอเตอร์นะครับทีนี้ เสียบเข้าไปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้จะเป็นมอเตอร์นะครับ ค่อนข้างจะถอดยากนะครับ ต้องถอดฝาประกบออกนะครับผมจะถอด ขั้วมอเตอร์ออกนะครับมีสลักค่อนข้างถอดยากนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราขออนุญาตถอดออกนะครับมีไม้มือไปบังต้องขออภัยจริงๆนะครับ เนี่ยครับถอดออกแล้วนะครับ เนี่ยครับ นะครับมอเตอร์อินเวอร์เตอร์นะครับถอดสายมันออกแล้วนะครับจะลองเปิดเครื่องดูนะครับทีนี้มันจะขึ้นรหัสอะไรนะครับ ดูนะครับมันจะขึ้นรหัส LE อีกไหมนะครับ Start ครับ ดูมอเตอร์ไม่ยึกยักนะครับเพราะว่าถอดสายมันออกแล้วนะครับดูมันจะขึ้นนะครับโค้ดนะครับ เนี่ยนะครับกระพริบนะครับ LE เหมือนกันนะครับชุดมอเตอร์นะครับ ก็คือ ชุดเกี่ยวกับมอเตอร์อินเวอร์เตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น ชุดแถบแม่เหล็กนะครับแล้วก็กลไก LE นะครับ อาจจะรวมไปถึงเกียร์ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เกียร์ที่เป็นเกียร์ซักนะครับ ติดกับใบพัดนะครับ LE นะครับ โอเคครับขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม จน จะจบคลิปวิดีโอนะครับหากผิดถูกยังไงผมต้องกราบขออภัยนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะครับคิดหวัง สิ่งไหนก็ให้ได้ดังใจปรารถนานะครับผิดถูกผมต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับ คลิปหน้ารับชม การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าท้ายคลิปได้เลยนะครับท้ายคลิปจะมีซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ดูให้ชมกันอยู่นะครับรบกวนกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดติดตามช่องผมไว้นะครับเผื่อมีคลิปใหม่ที่เกี่ยวกับงานช่างนะครับ โอ้ต้องขออภัยนะครับไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์นะครับนู่น เจ้าแมวครับโอเคขอบคุณทุกการรับชมครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ